ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆ น้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ เราก็มา แนะนำบอนสีกันอีกเช่นเคยนะครับผม คือวันที่ 26 นะฮะ เป็นวันอาทิตย์ที่ถึงนี้นะฮะ คือพวกผมจะไป เที่ยวชม งานประกวดบอนสีและที่จังหวัดในตัวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็จะ ต้องการมีทุนสักหน่อยนะฮะ และเดี๋ยวเราจะ แบ่งปัน ไม้ในราคา ถูกกว่าทุกๆคลิปนะฮะ ในแต่ละ ชนิดบอนสีกันนะฮะ วันนี้ผมจะมาเซลล์ ให้จริงๆครับผม ถ้าใครดูคลิปเก่าๆ ก่อนๆ ต้นบางต้นอาจจะยังไม่ได้ไปนะฮะ เพราะบางที อาจจะยังลังเล วันนี้นะครับ จะ แบ่งปันให้แบบ ต่ำกว่าทุนเป็นบางต้นนะครับ บางต้นก็เอาทุนไปเลยนะครับผม เพราะผมต้องใช้ เงินเป็นค่าเดินทางไปชม การประกวดบอนสีครับผมนะฮะ วันนี้จะแบ่งให้แบบถูกๆกันนะครับ อ่ะคลิปที่แล้ว นะครับ เพชรเมืองนนท์ต้นนี้ผมเปิดอยู่ที่ นะครับ ไม้ฟอร์มใหญ่นะครับ หลอดใหม่เข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชม นะฮะ ดูนะครับผม ติดป้ายทุกใบครับผม นะฮะ อันนี้เป็นหลอดล่าสุดของเขา สวย ป้ายสวยเอามากๆเลยนะครับตัวนี้ หลอดใหม่ที่เห็นป้ายคือป้ายขาวมาแล้วนะครับผมนะฮะ ตัวนี้คลิปที่แล้วผมเปิดให้อยู่ที่ 1,500 บาท วันนี้เซลล์ให้เลยครับไม้ไซส์ใหญ่เพชรเมืองนนท์ต้นนี้ วันนี้ผมให้อยู่ที่ 1,300 บาทเอาไปเลยครับ ขอทุนเติมน้ำมันไปงาน ประกวดหน่อยครับนะฮะประกวดบอนสีเราต้องการไปหาประสบการณ์และความรู้แล้วก็ ไปเอฟไม้ เทพๆมา แบ่งปันกันนะครับผม อันนี้ครับตับจังหวัดมุกดาหารนะฮะ ไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผม วันนี้เอาไปครับ500 บาทครับผมมุกดาหาร500 บาทครับผมหลอดใหม่ก็ป้ายสวยเอามากๆครับผม ไม่ต้องกลัวนะฮะ500 บาทครับผมเอ้าพร้อมส่งนะครับ500 บาทจังหวัดมุกดาหาร เอากาบพรมณีครับผมกาบพรมณี นะฮะวันนี้ไซส์ใหญ่ แล้วนะครับผม กาบพรมณีไม่มีหลุดกาบครับผม สวยเทพนะฮะ ติดหนึ่งในบอลเทพเรานะครับกาบพรมณี ครับเป็นที่นิยม เอามากๆนะฮะ เอาวันนี้ผมให้อยู่ที่ 1,000 บาทครับผม อันนี้ เจ้าทุนไปเลยนะครับ ค่าส่งผมบ้างนะครับท่านผู้ชมนะฮะ เอายอดมงกุฎต้นนี้ นะครับดูนะครับเป็นไม้แยกหน่อโตไวมากๆครับผม นะฮะ ทุกทีจะเปิดอยู่ที่ 1,600 1,700 วันนี้เอาไปครับผมนะฮะด่างเทพๆอย่างนี้ 1,400 บาทไม้แยกหน่อต้นนี้นะครับผม ยอดมงกุฎนะครับผม แคะเขี้ยว ได้แล้วนะครับผม หัวลง ใหญ่แล้วนะยอดมงกุฎต้นนี้เอาไป 1,400 บาทครับผมท่านผู้ชมดูนะครับดูความสวยครับผมฮาร์ป แล้วก็วากิวเลยนะครับผม อ่ะเป็น เทพเทวฤทธิ์ต้นนี้นะ วันนี้เอาไปครับผมอยากขายอยากแบ่งครับผม เอ้า ต่ำกว่าทุนต้นนี้ให้ครับผม950 บาทครับผม ท่านผู้ชม แบ่งให้ครับผมจะเอา เงินหน่อย <laughs> เอ้า เปิด700ไม่ไปใช่ไหมครับ เจ้าพญานะครับเจ้าพญานาหมื่น ติดป้ายนะครับผม ติดป้ายติดเปิดนะครับผมกำลังเก่งครับผม ดันชมพูออกมาเยอะมากมายแล้วครับผมตอนนี้ นะฮะเจ้าพญานาหมื่น เอาไปครับผม450 บาทครับผม ถ้าหาที่ไหนถูกกว่าที่นี่ ครับเขียนจดหมายมาด่าได้เลยครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับผม450 บาทเจ้าพญานาหมื่นแบ่งให้จริงๆนะฮะ เอ้ามงคลปฐมครับผม มงคลปฐมวันนี้ก็แบ่งให้ครับผม ครับ หลอดใหม่นะครับ ไม่ได้หลุดนะครับผมเฉียดติดหลุดป้ายไปนิดเดียวครับแต่ก็ป้ายครับผมสะดงสะดือป้ายอยู่ มงคลปฐมเป็นไม้ที่งดงามอีกหนึ่งต้นนะครับผมอ้าว 1,500ไม่ไปเอา 1,300ไปเลยครับผม ครับ เจ้ากันไปครับผม เอ้าเศรษฐีพันล้านต้นนี้นะครับผม ผ่าเองครับผมนะฮะ ด่างประมาณนี้นะครับผม เอาวันนี้เอาไป300 บาทครับผมท่านผู้ชมแบ่งปันให้ เศรษฐีพันล้านนะครับผม450ไม่ไปเอา300พอครับผมเศรษฐีพันล้านต้นนี้ ด่างเทพๆนะครับผมสมัยก่อนละพันกว่านะครับผมท่านผู้ชม เอ้า ศิลาหุ้มทองหน้าจดทะเบียนต้นนี้ ครับผมเปิดว่าเปิดเท่าทุนแล้ว 1,500ไม่ไปนะครับผมเท่าทุน 1,500ไม่ไป เอาไป 1,200 บาทต้นนี้ แย่งได้แย่งเอาครับผม นะครับไม่ใช่มันจะมีหาเก็บได้ง่ายและป้ายได้ขนาดนี้นะครับผม น้อยศิลาหุ้มทองนะครับที่จะตอนนี้กำลังนิยมเอามากๆนะครับราคาค่อนข้างจะสูง ริบลิ่วเลยนะฮะ อ่ะ อัษฎาวุธให้นะครับผม เมื่อกี้ให้เท่าไหร่นะ 1,300 บาท 1,500ไม่ไปเอาขาดทุนไปซะนะครับผม1,300 บาทนะครับผมแบ่งให้จริงๆหมอจินดาครับผม หมอจินดาไม่ใช่หมอสีน้อยแล้วครับผม กำลังจะป้ายแล้วนะครับผม เอาไป200 บาทครับผมไม้ใบกลมตับหมอ เอ้านี่ครับผม บอนสวยๆครับผม กำลังมาแรงอีกนะครับผม นะฮะลืมชื่อตลอด เจ้าชายเกาะแก้วพิสดารไม้ใบกลมที่เป็นบอน ป้ายนะครับผมนะฮะ เอ้าวันนี้ให้ไป300 บาทครับผม300 บาทเจ้าชายเกาะแก้วพิสดาร เอ้าวันนี้ณเมืองนนท์นะครับผม ดูความป้ายครับผม วันนี้มาเต็มสูบเลยนะฮะเดี๋ยวจะ แบ่งปันให้ครับผมตอนนี้ณเมืองนนท์ราคาพุ่งกลับมาเล่นกัน อย่างหนักเลยนะครับผมในเฟซนะฮะ ราคาฟอร์มนี้นะครับอยู่ที่ 2,000 กว่านะฮะป้ายประมาณนี้นะครับผม วันนี้ผมปล่อยให้นะครับผม ปล่อยให้เบาๆนะครับผมเอ้าณเมืองนนท์ นะฮะอันนี้ไม่ได้ เจ็ดสีนี่ชมพู ดันออกมามากแล้วผม หลอดใหม่เขานะครับผม ดูนะครับ นะฮะต้นนี้มีเชื้อป้ายนะครับผม คอกเขานะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดู อีต้นต่อไปนะครับผมแต่อันนี้มาระดับแรกนะครับผมณเมืองนนท์ต้นนี้ผมให้ 1,300 บาทครับผม 1,300 บาทเอาไปครับผม แบ่งปันกันฮะ เอาจังหวัดเมืองเพชรนะครับผมเพชรบุรีครับผมจังหวัดเพชรบุรี ต้นนี้นะครับดูนิ่งๆครับผม สวย การเล่นสีเขานะฮะทั้งวากิวนะครับผม สวยงามมากครับผม อ้าว ต้นนี้เอาไป 1,050 บาทครับผม ว่าจะไม่ปล่อยนะครับมันสวยจัดต้นนี้นะฮะ ป้าย เป็นบอนป้ายที่มีเสน่ห์เอามากๆครับผมนะฮะ วันนี้ ปล่อยแบบห่วงๆเลยนะครับผม อ้าว ต้นนี้เอาไป อ้าวเท่าเดิม950 บาทครับผมหลอดใหม่เขากลางออกมาโคตรเทพเลยครับผม เรื่องบอนป้ายต้นนี้ไม่มีแพ้ใครแล้วครับผม นะฮะแต่เขายังไม่รู้อาจารย์ปอจดชื่อไปหรือยังครับตั้งชื่อไปหรือยังนะฮะ แต่ป้ายโคตรดุชั้นใบโคตรดีครับผมนะฮะ950 บาทตอนนี้เอาซื้อไปได้เลยนะครับเอาไปเก็บนะครับคนที่เล่นบอนป้ายนะฮะต้นนี้ถือว่าอนาคตไกลแน่นอน อ้าวเทพอักษราต้นนี้ครับผม เทพอักษราต้นนี้ด่างสายน้ำนะครับผมด่างนะแข้งก็สวยนะครับหลอดใหม่กำลังจะขี้ออกมาแล้วนะครับผม ป้ายทุกใบครับผมชั้นใบโคตรดีครับผม วันนี้ให้850 บาทฟอร์มใหญ่ๆครับผม เอาศิลาหน้าเทพครับผม ศิลาหน้าเทพตัวนี้นะฮะ ดูนะครับผม เอาเท่าไหร่ดี ต่างเทพๆอย่างนี้ ให้แบบเบาๆ 1,200 บาทครับผม 1,200 บาทต้นนี้นะครับรีบเลยนะครับผม ผมไม่เคย ปล่อยต่ำขนาดนี้มาก่อนนะครับผมต่ำกว่าทุนอยู่แล้วครับผม เดี๋ยวมาดูต้นนี้ครับผม ต้นนี้นะครับ กัดสีดันสีออกมาขนาดนี้แล้วครับผมคอกเดียวกันท่านผู้ชมนะฮะ คอกเดียวกันกับต้นนู้นนะครับผม วันนี้ ขายตามหน้าไม้ครับผม850 บาทศิลาหน้าเทพ นะฮะไล่ตูดกันไปเลยครับผม ท่านผู้ชมเทพสายลุงครับผมดูกันใกล้ๆดูกันชัดๆครับผม ไม้ที่มีราคาสูงอยู่ในขณะนี้นะครับผม เทพสายลุงนะครับผม <coughs> เอ้าตัวนี้เหลืออยู่ต้นเดียว <coughs> เทพสายลุงนะครับผมที่มา จากสวน <coughs> เอา 1,600 บาทครับผม 1,600 บาทครับผม <coughs> ต้นนี้เป็นลูกรักผมเลยนะในบรรดามหาเศรษฐี เหลืออยู่เพียงต้นเดียวครับผม ครับปล่อยต่ำกว่าทุนมา 2-3 คลิปแล้วครับผมไปหมดครับเหลือต้นนี้ต้นเดียว เอาวันนี้ขอแล้วกันนะฮะ ขอ600 บาทครับผม เพราะด่างมีเสน่ห์เหลือเกินป้ายมีเสน่ห์ครับผมมหาเศรษฐีต้นนี้600 บาทครับผม <coughs> สีเทพรักษ์ครับผม <coughs> 400 บาทครับผมท่านผู้ชมดูหลอดใหม่มาแล้วครับผม เป็นบอนที่มีความสุภาพมากเลยครับ400 บาทนะครับสีเทพรักษ์ <coughs> อ้าวเทพอัศราครับผม ดูนะครับเทพอัศราต้นนี้ หลอดใหม่ล่าสุด ต้นนี้ สวยเอามากๆครับผม อ้าวต้นนี้ผมให้อยู่ที่ 1,600 บาทครับผมเทพอัศรา ต้นนี้ครับผม เทวกรรมลังรักครับผม หา ต้นไหนจับได้ยากครับผมในความสวยงามของเขา ดูการเล่นสีเล่นเม็ดนะครับผม ตอนนี้อายุได้แล้วนะครับผม แล้วเชื้อด่างเชื้อป้ายโคตรเทพครับผมนะฮะ ต้นนี้วันนี้ทุกทีจะเปิดให้อยู่ที่ 2,500 บาทวันนี้เปิดเอาไป 1,900 บาทครับผม เทวกรรมลังรักนะครับผม ต้นนี้ไม่ผิดหวังครับผมปล่อยให้ต่ำๆเลยครับ 1,900 บาทต้นนี้นะฮะ เอ้า มาต้นนี้นะครับผม ดูเม็ดสีเขานะครับผม9 ทับครับผม9 ทับแล้วครับผม หลอดใหม่มาแล้วนะครับผม หลอดใหม่จะแกมเขียวพอสมควรนะฮะ แต่ผมว่าเชื้อป้ายไม่มีตกนะฮะ ไม่ได้ช้ำน้ำนะครับท่านผู้ชม 2,800 บาทครับผม9ทับครับผม อ้าวต้นนี้เป็นเพชรศรีบูรพาเพชรศรีบูรพานะครับผม ดูนะครับหลอดใหม่มาแล้วครับผม ต้นเล็กครับพี่เอเอาไปแล้วครับผมนะฮะ เมื่อสักครู่นี้ครับผมนะฮะ เอาไปแล้วนะฮะเหลือไม้แยกหน่อต้นนี้นะครับเพชรศรีบูรพา เป็นไม้ใหม่ที่มาแรงนะครับผม แรงแซงทะลุโค้งของเทพอัศราเลยครับผม อ้าวต้นนี้เปิดให้อยู่ที่ 1,700 บาทครับผม 1,700 บาทเพชรศรีบูรพาต้นนี้นะครับ ครับนี่นะครับ เหมือนจะรักผมเอามากๆครับผมและเขาก็ยิ่งเร่งความสวยงามมากขึ้นนะครับผมเจ้าปอแก้วครับผม ดูการเล่นสีนะครับการป้ายของเขาต้นนี้นะครับผม นะฮะเปิด 1,700 ไม่ไปนะครับผมยังไงก็คงจะรักผม เอ้า วันนี้เปิด 1,900 ครับผมหลอดใหม่มาแล้วครับผมนะฮะเปิด 1,900 บาท ใครไม่เอาไม่เป็นไรครับแต่เขาสวยเอามากๆครับผม นะฮะต้นนี้ เอ้า 1,900 บาทครับผม อ้าวต้นนี้ครับผม กระบี่นายร้อยครับผม นะฮะน่าจะเป็นกระบี่ของตำรวจนะครับ เอ้า ไม่ตำรวจกับทหารนะครับผมกระบี่นายร้อย หลอดใหม่มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ เปิด 2,000 กว่าไม่ไปครับผมวันนี้เปิดให้ 1,700 บาทครับผมกระบี่นายร้อยฟอร์มใหญ่ๆอย่างนี้ครับผมสวยขั้นเทพเลยนะฮะกระบี่นายร้อย ต้นนี้อ้าวต้นนี้เอาไปครับบัวสวรรค์ครับผมเอาไปครับผมวันนี้แบ่งให้อยู่ที่700 บาทครับผม700 บาทเจ้าๆครับผม อ๋อรัตนสินครับผมรัตนสิน หลอดใหม่ป้ายโคตรโหดเลยครับผมนะฮะอ้าวเอาไป300 บาทครับผมรัตนสินปล่อยแพงไปเหรอครับ โอ้โห ก็300 บาทอยู่ดีครับผมเอารวมส่งให้รัตนสินต้นนี้300 บาท F เลยนะครับผม เดี๋ยวมา เพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะฮะสักนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่าต้องใช้กระตังนิดนึง อ๋อ เดี๋ยวมาดูนะฮะ <coughs> เอ้าศิลานักปราชญ์ท่านผู้ชม ศิลานักปราชญ์ต้นนี้นะครับ หลอดนี้น่าจะติดป้ายเลยนะครับผมท่านผู้ชม นะฮะ จาก 1,500ไม่ไปนะครับผม อันนี้ขอ 1,600 บาทแล้วกันครับผมหลอดใหม่มา โคตรสวยครับผมนะฮะต้นนี้นะฮะศิลานักปราชญ์นะครับผม เริ่มสวยเริ่ม เล่นสีแล้วขอขี้ดูหน่อย โอ้โห ชมพูทั้งใบเลยครับผม <coughs> อ้าว 1,600 บาทครับผม เอ้าอีกต้นครับผม ต้นนี้ครับ ตัวนี้ศิลานักป่านะครับเอาวันนี้ให้อยู่ที่800 บาทครับผม เอาศิลานักป่าของน้องตีนะครับผม ดูนะครับ ตัวนี้ให้ 1,500 บาทครับผมณเมืองนนท์ครับผมณเมืองนนท์ 1,400 บาทต้นนี้นะครับฟอร์มใหญ่ๆน้องตีนะครับผม เอามาดูเจ้าปอแก้วผมครับผม ยิ่งโตก็ยิ่งสวยนะครับผม อ่ะ <coughs> เจ้าปอแก้วแผงต้นนี้นะฮะ <coughs> เอาไปครับผมผมยกให้เลยครับผม900 บาทครับผมเอาเลยนะรีบเลยนะครับผม ครับ เอาเพชรวรากรท่านผู้ชมเพชรวรากร แบ่งให้เหมือนกันครับผม เพชรวรากรนะฮะ 1,500 บาทไม่ขายครับผมวันนี้ สวยขั้นเทพขนาดนี้นะครับเพชรวรากรนะครับผมเอาวันนี้ขาย 1,200 บาทครับผมโอ้โห ยิ่งโตยิ่งสวยหลอดใหม่มาแล้วครับผมท่านผู้ชมไม่ต้องสืบครับเริ่มเป็นแม่พันธุ์แล้วนะฮะเพชรวรากรนะครับผม เอาเทพสายลุงครับผมเทพสายลุงต้นนี้นะฮะ กระถาง8นะครับผมน้องกบแบ่งให้มา เอาวันนี้ให้ไปเลยครับผม เอา 3,900 ครับผมขายขาดทุนให้ครับผม 3,900 บาทด่างเทพๆนะครับ เทพสายลุงครับผม 3,900 บาทครับผม ขอทุนหน่อยครับเอาแบ่งครับจังหวะใครจังหวะมันนะครับผม นะฮะไอ้ต้นนี้นะครับต้นนี้เป็น <coughs> นาลีชมพูทวีปครับผม 1,400 บาทแล้วครับผมของน้องตีครับผม อ้าวนี่ครับผม ไม้มีหน้าแข้งนะครับผม หลวงปู่สิทธิ์ครับผม ป้ายประมาณนี้นะครับผม เอาวันนี้เอาไป 1,200 บาทครับผมหน้าแข้งโคตรสวยแล้วครับผมด่าง ฮาร์ปสวยเอามากๆครับผม หลวงปู่สิทธิ์นะครับไม้แยกหน่อแล้วครับผมอุ้ยหลอดใหม่มาแล้ว ครับ 1,200 บาทครับผมท่านผู้ชม เอาหมอสีน้อยครับผม หมอสีน้อยของน้องตีฮะ600 บาทครับผม เอานี่อีกต้นหนึ่งครับผมองค์หญิงทอฝันครับผม ติดป้ายนะครับผมท่านผู้ชม นะฮะแต่ป้ายไม่ครบทุกใบ วันนี้ให้900 บาทครับผม อ้าวนี่ครับผม เป็นเทพจุตินะครับเทพจุติ เทพจุติต้นนี้นะครับ 3,000 บาทครับผม เจ้าเหลาครับเจ้าเหลา 1,000 บาทครับผมเจ้าเหลา นะฮะ อ้าวศิลาหุ้มทองวันนี้นะครับจะแบ่งให้จริงๆนะฮะต้นนี้นะครับ ผมเปิดอยู่ที่ 2,000 กว่า 2-3 คลิปแล้วครับผม นะฮะ 2,400 2,500 ไม่ไป นะฮะวันนี้เปิดให้ เอ้า ศิลาหน้าแผงหน้าเทพต้นนี้นะครับป้ายสวยๆทุกใบครับผม โตแล้วนะฮะใหญ่แล้วนะครับผมเอาไป 1,700 บาทครับผม อ้าวน้ำเมืองนนท์ครับผมน้ำเมืองนนท์ครับ น้ำเมืองนนท์ด่างเทพๆอย่างนี้นะครับผม ต้นนี้นะ <coughs> เอาต้นนี้เอาไป 2,900 บาทครับผม 2,900 บาทครับผม อ้าวมาแยกหน่อนะเมืองนนท์ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูความสวยงามเขาครับผมเพิ่งรับน้องมาครับผม ดูนะครับ ไม้แยกหน่อนะครับ น้องท้องแล้วฮะกำลังจะแทงหลอดอีกหนึ่งใบนะครับ ด่างสวยเอามากๆครับผม ดูนะฮะดูริมขอ เอาต้นนี้เอาไป ไม้แยกหน่อต้นนี้เอาไป 2,700 บาทครับผม 2,700 บาทครับผมนะฮะ แบ่งให้เลยครับ อ่ะ มาต้นนี้ครับผม ดูความสวยของเขานะ น้ำมังนนท์ ป้ายนะครับผมท่านผู้ชม ต้นนี้มีเชื้อป้ายไม่แพ้พวกนี้นะฮะเป็นคอกเดียวกันแต่คนละรุ่นครับโตไม่ทันกัน นะฮะ อ่ะต้นนี้ผมให้อยู่ที่ 1,200 บาทนะครับผมถ้าที่อื่นปล่อยถูกกว่านี้ก็ไม่ว่ากันครับผมนะฮะ อันนี้เป็น น้ำเมืองนนท์แผงนะครับผมท่านผู้ชม น้ำเมืองนนท์แผงเปิด 2,600 ไม่ไปครับผมหลอดใหม่มาป้ายแล้วครับผมเห็น ป้ายที่ปลายแล้วนะครับผม อ้าวต้นนี้นะครับ น้ำเมืองนนท์ต้นนี้นะครับ ฟอร์มใหญ่เลยนะแล้วน้ำเมืองนนท์แผงครับผม เอาไป 1,900 บาทท่านผู้ชม ผมให้เลยครับ เอาแบบขาดทุนไปเลยนะฮะต้องการใช้เงินหน่อย เอ้า เจน2ครับผมเจน2เมืองเกาะเกร็ดนะครับผม นะครับ ตัวนี้เอาไป 1,500 บาทครับผม อ้าวเจน2อีกนะครับผมเจน2อีกต้นนึงครับผม เจน2อีกต้นนะครับผม โหหลอดใหม่มา แล้วนะครับผม อ่ะ ถือว่าท่านผู้ชมได้กำไรไปแล้วกันเอาไป 1,300 ครับผมเจน2เจน2กำลังนิยมมากๆครับผม อ้าวต้นนี้ครับผม เจน2เหมือนกันครับผม ดูหลอดใหม่นะครับผมมาแล้วครับผม นะฮะ ต้นนี้เอาไป 1,500 บาทครับผม ตัวนี้เปิด 1,700 นะครับผม วันนี้เปิดให้เบาๆครับผมเอา 1,500 บาทครับผมเจน2นะฮะ มีทั้งหมด4ต้นนะครับผม4กระถาง น้องเพิ่งมาใหม่นะครับอันนี้เป็น มงคลปฐมนะครับผมท่านผู้ชม เพิ่งมานะฮะ เพิ่งลงจากเครื่อง กำลังแข็งแรงแล้วฮะดูนะครับมงคลปฐมตัวนี้ มงคลปฐมต้นนี้นะครับดูหลอดใหม่ครับผม โอ้โห หลอดใหม่ ทองเลยทองมาเลยนะครับผม อ่ะมงคลปฐมต้นนี้เพิ่งมานะครับผมเอฟมาครับบ้านเมืองนนท์นะฮะเมื่อคืนนี้ก็นะครับเขาส่งมาให้ครับผม ก็ เพิ่งจะเข้าตู้นะฮะ ยังไงเสียก็ ถ้าจะเอาก็เอาเลยครับผมผมให้อยู่ที่ 1,500 บาทครับผมนะฮะเอาแบบเทพๆตัวนี้นะฮะ 1,500 บาทแล้วครับผมโทนชมพูนะครับมงคลปฐม ดูความสวยนะครับ 1,500 บาทครับผม เอ้าเศรษฐีพันล้านต้นนี้นะครับผม ดูนะครับดูความสวยงามเขา มาพร้อมกันนะฮะ เหมือนไม่ใช่เศรษฐีพันล้านเลยนะแต่เขามา ดูหลอดใหม่เขาครับผม เอาต้นนี้ให้900 บาทครับผม900 บาทเศรษฐีพันล้านต้นนี้นะฮะ เทพสายลุงต้นนี้ท่านผู้ชม วันนี้ให้อยู่ที่600 บาทครับผม ศิลาหุ้มทองหน้าจดทะเบียนต้นนี้นะครับ แหมอยากจะเอาไปเข้าประกวดเขาเหลือเกิน สวยเอามากๆครับผม เอาวันนี้เปิดให้อยู่ที่นะครับ 1,900 บาทครับผม เอาต้นนี้ครับผม เช่นกันครับ ศิลาหุ้มทองนะครับผม 1,900 บาทครับผม น้ำเมืองนนท์ต้นนี้นะครับหลอดใหม่มาสุดๆเลยครับผม เดี๋ยวก็กลางนะครับผมนะฮะเอาวันนี้ให้อยู่ที่ 1,200 บาทครับผม ต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อท่านผู้ชม หลอดใหม่เขาป้ายนะครับ ดูนะฮะ ต้นนี้จะกัดสีชมพูเยอะมากๆครับผม นะฮะ ต้นนี้ สุดๆครับผมนะฮะโตไปถ้าอายุได้ฮะ เอาวันนี้ให้อยู่ที่ 1,500 บาทไม้แยกหน่อต้นนี้นะเมืองนนท์นะครับผม ชมพูทวีปของผมเองครับผมดูความสวยของเขา900 บาทนะครับผมชมพูทวีปตัวนี้ เมืองเกาะเกร็ดครับผม เมืองเกาะเกร็ดต้นนี้นะฮะดูนะครับใส่ตั้งแม่นะครับไม้ยังหน่อยนะครับผม เอาวันนี้ให้ 1,900 บาทครับผม 1,900 บาทนะครับผมวันนี้วันเดียวนะครับผม ต้องใช้ตังค์หน่อย อ้าวท่านผู้ชม นะครับ สองต้นนี้สามต้นนี้นะครับ สาวนครชัยศรีนะครับผมดูนะครับผม นะฮะ ต้นนี้นะครับต้นนี้วันนี้ให้อยู่ที่สาวนครชัยศรีต้นนี้ ผมให้อยู่ที่ เอาเท่าไหร่เดียว เปิดให้เบาๆครับผม 1,800 บาทครับผม ต้นนี้นะฮะ 1,800 บาท ใบเขาหักไปนะฮะ ขาดทุนหน่อยเอา 1,800 ครับผมสาวนครชัยศรีตอนนี้ ราคาทะลุดาวอังคารเลยนะครับผม ดูนะครับ ดูความสวยของเขานะครับ ชั้นใบโคตรแน่นปึกเลยครับสาวนครชัยศรีนะครับผม อ้าววันนี้ให้ 3,500 บาทครับผมวันนี้ขอขาดทุนครับผมมา 3,900 แล้ว อ้าว ดูนะครับผมตัวนี้ขอโชว์และเก็บไว้ก่อน <coughs> อ้าวเศรษฐีเมืองเพชรนะครับผม คนเพชรบูรณ์ต้องมีนะครับผมนะฮะผมก็มีเดี๋ยวแบ่งปันให้นะครับผม เอาไป700 บาทครับผม <coughs> เอาศิลานักปราชญ์ต้นนี้นะครับผม ดูหลอดใหม่มาแล้วครับผม วันนี้ให้อยู่ที่900 บาทครับผมศิลานักปราชญ์ต้นนี้ให้700 บาทครับผม ศิลานักปราชญ์ต้นนี้นะครับ วันนี้นะครับ ดูนะครับผม เอาวันนี้ให้ 3,500 บาทครับผม 3,500 บาท ไม้แยกหน่อแล้วครับผมนะฮะ โตโคตรไวแล้วครับผมนะฮะ ป้ายโคตรสวยครับผมศิลานักปราชญ์ตัวนี้ 3,500 บาทนะครับผม ครับ นะ เอานี่ครับ ยอดมงกุฎครับผมยอดมงกุฎด่างเทพๆต้นนี้นะฮะ ดูนะครับ เอา 1,400 บาทครับผมวันนี้ลงให้นะครับผมจาก 1,600 1,700 เอาเจ้าปอแก้วต้นนี้นะครับ900 บาทครับผมท่านผู้ชม เจ้าปอแก้วชิ้นผ่านะครับผมแต่เป็น ออกจากแผงหน่อยนะครับผมดูหลอดใหม่เขานะฮะ900 บาทแล้วครับผม อ้าวชินบัญชรนะครับผมวันนี้ลงให้นะครับผม ชินบัญชรนะครับ300 บาทครับผม เอาทรัพย์พูนผลนะครับผมต้นนี้นะครับอ้าว วันนี้ลงให้นะครับผมเอาไปอยู่ที่ 1,400 บาทครับผม แม่เขาด่างเท่มากนะครับผม ทรัพย์พูนผลนะครับผมหายากนะครับผม ราคานี้ ครับผมยังไงก็กดติดตามอัษฎาวุฒิบอนสีด้วยนะครับผม นะฮะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมครับ094นะครับท่านผู้ชม729 4385ครับผมครับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายของวันนี้